ก็มีฮีโร่ใหม่ๆเข้ามามากมาย ถึงจะดูโหดมากขึ้นแค่ไหน แต่สำหรับแรสมันก็งั้นๆแหละ งั้นๆแหละ น่าแปลกจังเลยนะ ฉันตกหลุมรักการเล่นแรสขนาดนี้แล้ว ทำไมขาฉันยังไม่หักล่ะเนี่ย ก็แบบเล่นมาตั้งนานแล้ว นายคิดว่านี่มันเป็นพรสวรรค์งั้นเหรอ นายคิดว่าฉันใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าฉันจะช่ำขนาดเนี้ย
รบกวนยื่นหน้ามาให้เช็คระยะหน่อย
ถ้าไม่เข้ามาใกล้เดี๋ยวไม่ได้ระยะต่อย
วัดกันแบบ real ass ก็มาเช็คระยะหน่อย
หมัดเท้าเข่าศอกทำให้นายเสียงการต่อสู้ก็คือการฝึกฝน การฝึกฝนก็คือการต่อสู้
โดนน็อกซะละ
การต่อสู้ก็คือการฝึกฝน การฝึกฝนทำให้คนต่อสู้
เย่เพราะว่าเป็นแลสก็เลยใช้มือเปล่าต่อย
ไหนใครแน่จริงไหนลองใช้มือเปล่าหน่อย
เจอหน้าอย่าวิ่งก็เข้ามาอย่าให้พูดบ่อย
พูดตอนแรกก็ใช้ได้ตอนนี้ทำไมเสียงอ่อย
แม้แต่เอลสูพี่ก็ส่งเข้านอน
ฟอเรนเจอพี่ยังต้องสวดอ้อนวอน
พี่ทำน็อกหลับยาวไปยันเทพยอน
อ้าวหลับกันซะละ ยังไม่ทันกด ulti เลย ผ่านมาแล้ว หก ปี อาร์ โอ วี ก็มี